คิดเรื่องอยู่วันนี้นะฮะพามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโซนบางนา กม เจ็ด กันครับ บ้านทุกแบบของเขาไซส์ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะฮะ พื้นที่บ้านไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ มีให้เลือกตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร และที่สำคัญดีไซน์ตัวบ้านทำออกมาเป็นสไตล์ Modern English Classic ที่ดูโดดเด่นมาแต่ไกลทีเดียวครับ
และคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นในโครงการ The City ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับเขาจะออกแบบมาเป็นอาคารสูงชั้นเดียวนะแต่ว่าฝ้าเพดานเนี่ยสูงโปร่งเลย แล้วก็โอบล้อมสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลางทำให้บรรยากาศดูน่าใช้งานขึ้นเยอะเลยครับกับโครงการ The City บางนา สอง จาก AP ครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในช่วงบางนา กม เจ็ด นะครับ การเดินทางมายังโครงการเนี่ยจะต้องผ่านถนนใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกต่อจากนั้นครับเข้ามายังถนนที่ทาง AP ได้สร้างเอาไว้เพื่อเชื่อมโยงมายังที่ตั้งของโครงการอีกประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ ทำเลนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ใกล้กับห้าง Mega บางนามากๆเลย แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ยังใกล้กับทางด่วน สอง เส้นครับ ทั้งทางด่วนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกและทางด่วนบุรพาวิถีบนเส้นบางนาตราดครับ ขนาดของที่ดินโครงการจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ครึ่งนะครับมีจำนวนยูนิตพักอาศัย หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดในช่วงราคา ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านบาทครับ
โดยบ้านของที่นี่นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน เริ่มจากแบบแรกคือเอลทัมครับ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สาม ที่จอดรถครับ ถัดมาคือแบบแคมตันครับ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสามสิบ ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็จอดรถได้ สาม คันครับ แบบวาเลนตันครับ ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และจอดรถได้ สี่ คันครับ สุดท้ายนะครับ คือแบบออกซ์เบิร์ก ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องใต้หลังคา หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และจอดรถได้ สี่ คัน ซึ่งจะเป็นหลังที่โครงการตกแต่งบ้านตัวอย่างหลังเดียว แล้วเราจะพาไปดูในวันนี้ด้วยครับ
ก่อนที่จะไปดูบ้านตัวอย่างกันนะครับ ใครที่ดูคลิปของพวกเราแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกด
ครับผม
subscribe channel ThinkofLiving ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดโครงการดีๆ ที่อาจจะเป็นบ้านของคุณสักหลังหนึ่งในอนาคตก็ได้ครับ
ครับผม และที่อยู่ด้านหลังพวกเรานะครับ เป็นบ้าน type ใหญ่สุดในโครงการนี้เขาตกแต่งด้านในหลังนี้หลังเดียวนะ
อืมครับ ครับ
ชื่อว่า Oxburgh นั่นเองนะครับ
ครับผม
พูดถึงดีไซน์ของตัวบ้านก่อนเก้ง เขาใช้ชื่อสไตล์ว่า
อืม
Modern English Classic นะ
อืม
ก็ผมชอบเรื่องของหลังคาเขามากเลย
ครับ
เวลาเราเห็นจากไกลๆหลังคาของที่นี่สูงมากนะ
สูง
แล้วก็ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นหลังคาปั้นหยา
อืม
แต่เขาทรีตด้านหน้าเนี่ยเป็นทรงจั่วใหญ่ๆอยู่สองอันด้วยกัน
ครับ
ทำให้ตัวบ้านมันดู homey หน่อย แล้วก็บ้านทั้งสี่แบบของโครงการเนี่ยเป็นบ้านหน้ากว้างทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็เป็นเรื่องของโทนสีอ่ะมันจะเป็นคู่สีขาวตัดสีเทาเข้มทำให้ดูแบบดูไม่เออไม่เยอะเกินไปนะครับ
ใช่ ชอบเหมือนกัน ดูโมเดิร์นน่ะ ครับ
แล้วก็ Facade บางส่วนของตัวบ้านน่ะจะมีการ cladding ด้วยกระเบื้องลวดลายอิฐสีขาวๆแบบนี้ด้วยนะครับพูดถึงการก่อสร้างของโครงการนี้กันบ้างก็จะเป็นจุดเด่นเหมือนกันก็คือเป็นระบบก่ออิฐฉาบปูน
อืม อืม
ถ้าใครเนี่ยชอบปรับฟังก์ชันในตัวบ้านรู้สึกพื้นที่ตรงนี้มันเล็กไปอยากจะทุบผนังออก
ครับ อืม
ทำได้นะฮะโดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านด้วยนะครับส่วนทางเข้าบ้านอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเลยไม่ได้ใส่รั้วกับประตูให้ดูจริงๆแล้วทางเข้าบ้านมีประตูอยู่สองชุดด้วยกันชุดแรกคืออยู่ตรงกลางตรงนี้ฮะเป็นประตูสำหรับคนเดินเข้าออกนะเขาจะมีการก่อเป็นซุ้มเล็กๆขึ้นมา
ครับ อืม ครับ อืม
อ่าแล้วก็มีซุ้มโค้งให้เป็นประตูทางเข้าบ้านไปตรงกับประตูทางเดินตรงนี้นะฮะ
อืม
ส่วนอีกประตูหนึ่งก็คืออยู่ตรงโรงรถนะจะเป็นลักษณะประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนนะอันนี้ทางโครงการนะติดตั้งตัวบล็อกไฟให้ด้วยเผื่อเจ้าของบ้านท่านไหนนะฮะอาจจะไปติดมอเตอร์เพิ่มเติมแล้วก็ทำเป็นระบบอัตโนมัติภายหลังก็ได้ครับ
ครับ อืม ส่วนของพื้นที่จอดรถของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะเป็นพื้นโครงสร้าง
ครับ
on ground ทั้งผืนเลย แล้วก็มีการเว้นระยะของโครงสร้างพื้น
อืม
ออกมาจากตัวบ้านเล็กน้อยนะครับ เพื่อเวลาใช้งานเป็นนานๆเนี่ยเกิดการทรุดตัวต่างๆ พื้นจะได้ไม่ crack นะฮะแล้วก็ทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้เลย
ครับ
ก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ ส่วนการจอดรถนะครับก็คือจอดได้ สี่ คันแบบเรียงหน้ากระดานเลย จะได้ถอยเข้าถอยออกง่ายนะครับ
อืม
แล้วก็เวลาจอดในตัวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจอดในร่มแหละ แต่ว่าระยะความลึกตรงนี้ผมลองวัดดูแล้วจากส่วนของชายคานะประมาณสักสามเมตรครึ่งกว่าๆประมาณนี้
อ่า อ๋อ
อาจจะมีบางส่วนของตัวรถอะที่ยื่นออกไปด้านนอกบ้าง ใครที่อยากจอดแบบในร่มเต็มๆคัน น่าจะต้องไปต่อเติมหลังคาเพิ่มเอาในอนาคต
อ่ะสักนิดหนึ่ง
อ่าแล้วก็ระบบไฟบ้างดีกว่า ระบบไฟของบ้านที่นี่จะเป็นไฟแบบสามเฟส
ครับผม
สามสิบทับร้อย ตรงบริเวณพื้นที่จอดรถอ่ะเขามีการเดิน junction ไฟรอไว้ให้เผื่อบ้านไหนใช้รถพลังงานไฟฟ้าไปติดตั้ง
อืม
wall charge ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาดูทางเข้าบ้านกันครับจะมีอยู่
อืม
สอง จุดหลักๆ จุดแรกเนี่ยเกือบนึกว่าเป็นทางเข้าหลัก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ อันนี้ยังทางเข้ารองอยู่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะว่าตรงเนี้ยมีชานด้านหน้าแบบกว้างกว่าปกติที่เราเคยเห็นกันเนาะ
อ่า เออพี่ชอบชานแบบนี้บางทีเราทำตรงเนี้ยตู้เก็บรองเท้า
อืม
built-in ก็ได้นะ
ได้เลยแล้วก็อยู่แบบแยกกับส่วนจอดรถอะไม่ไม่ไม่เกะกะพื้นที่จอดรถว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ตัวประตูจะถูกเซตเข้ามาหน่อย
เออ ครับ
ประตูก็บานใหญ่เลย อันนี้เป็นเหมือนกับมีบานหลักบานหนึ่งแล้วก็บานรองบานหนึ่งเผื่อว่าจะเปิดกว้างๆได้
อืม
เราอยากจะขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆอะขนเข้าทางนี้เลยก็ได้แล้วก็ติดตั้ง
ครับ
digital door lock มาให้ด้วยนะครับ
อ่ะ
ก็มีประตูทางเข้าหนึ่งไปทางเข้าหลักอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะครับ
ตรงนี้
ระยะทางที่จะเดินไปตรงนี้จะมี ramp ด้วยก็คือเป็นทางลาดเผื่อบ้านไหนมีเด็กๆนะครับใช้รถเข็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยก็สามารถขึ้นมาเข้าบ้านตรงนี้ได้สะดวก
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเข้าที่ดู grand grand หน่อย แล้วก็
ครับ
จะเห็นพื้นที่สวนอะไรต่างๆโซนหน้าบ้านของเราด้วยนะครับ ด้านบนเนี้เขาจะมีทำเป็น canopy ยื่นออกมานะครับเพื่อที่จะให้ช่วยบังแดดบังฝนให้กับโซนหน้าบ้านตรงนี้ได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านก็บานใหญ่ขึ้น
อ่า
อันนี้เป็นบานไม้สักบานคู่ใหญ่ๆเลยนะครับทำให้เปิดออกมาแล้วก็ดูแบบ
บานคู่แล้ว
grand ดูโอโถงนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าจัดออกมาเป็นยังไงครับ
นะครับ
ระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านที่ได้เป็นมาตรฐานนะครับพี่ปั้นเขาจะให้เป็นระบบ magnetic sensor นะครับคือสัญญาณกันขโมยติดตั้งตามประตูหน้าต่างรอบบ้านทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง
ครับ อืม
แล้วก็ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีการเพิ่ม shock sensor มาให้ด้วยนะครับ
อ่า
นอกจากนี้ก็จะมีกล้อง ไอ พี Camera ให้อีกสองจุดนะครับแล้วก็มีการติดตั้งระบบ Home Automation มาให้ภายในบ้านให้เราไว้เปิดปิดไฟแอร์ในหลายๆตำแหน่งในบ้านผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ
อืม ครับ
พื้นที่แรกที่เราเดินเข้ามาในบ้านตรงนี้จะเป็นส่วนของ living area หรือว่าพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนรับรองแขกนะครับส่วนเนี้ยจะแบบ
อืม
grand มากเลยความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานเป็นแบบ
เออสูงมาก
double volume หกจุดห้า
อ่า
เมตร
หกจุดห้าเมตร
ปกติชั้นหนึ่งทั่วๆไปเนี่ยผมว่าสูงแล้วนะคือประมาณ สองจุดแปด เมตรแต่ตรงเนี้ยเขาอยากจะเน้นพื้นที่ให้ดูโอ่โถงเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นส่วนนั่งเล่นรับรองแขกเนาะผมว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้านได้ดีแล้วไป
ครับ อืม ครับ อืม
หาโคมไฟหา chandelier สวยๆมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้กว้างมากด้วยเมื่อกี้ลองวัดระยะดูประมาณสักหกเมตรได้นะพี่ปั้น
อ่า ครับ
ระยะหกเมตรแบบนี้จะเห็นว่าวางชุดโซฟารองรับแขกแบบหกคนเจ็ดคนอะไรได้เลยอะนะฮะแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ทางเดินตรงนี้กว้างเลย
เจ็ดคนอืมได้ พี่ว่าบ้านตัวอย่างพลาดไปนิดนึง
คืออะไร
ทีวีไซส์นี้ไม่พอ <laughs> ต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง
อ๋อถ้านั่งดูตรงนั้นนะอันนี้อาจจะเล็กไป โอ้ขยายใหญ่ๆหรือใครแบบดูเป็นจอโปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยผมว่าผนังฝั่งนี้พอจะฉายได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขยับเข้าไปดูตรงกลางๆของตัวบ้านกันบ้างตรงนี้นะครับจะมีทางเดินยาวๆอยู่ตรงกลางแล้วก็
อ่า อ่าตรงนี้ก็ได้ อืม
ตรงปลายสุดของระเบียงตรงนี้จะมีประตูให้เดินออกไปเชื่อมโยงกับสวนข้างบ้านได้จะเห็นว่าเขามีการเว้าเข้ามานิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเดินออกไปออกไปข้างนอกเลยนะแต่เดินออกไปอ่ะยังอยู่ใต้ชายคาอยู่เออยังพอจะบังแดดบังฝนได้ครับ
อืม อ่า ใต้ชายคาอยู่เนาะ อ่า แต่บ้านตัวอย่างนี้เขาทำพื้นที่ตรงส่วนข้างบ้านน่ะให้เสมอกันเลยนะ
เออ ใช่
เวลาใช้งานมันจะต่อเนื่องได้ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับแล้วก็อย่างที่เก้งบอกไปว่าบ้านเนี่ยมันใหญ่มากเขาไม่ได้เอาฟังก์ชันฝั่งด้านหน้าบ้านน่ะมาชิดกับหลังบ้านเลย
เออเป็นไอเดียที่ดีอืม อืม อืม
มันมีโถงทางเดินตรงกลางแบบนี้ด้วยเหมือนแบบคั่นเอาไว้แบ่ง space แบ่งโซนนิดนึงแล้วก็บ้านจะดูโอโถงขึ้นด้วยนะฮะ
ครับคั่นไว้ เออ ครับ อืม
พูดถึงฝั่งด้านหลังกันบ้างอ่ะ
อืม
พื้นที่ตรงนี้บ้านตัวอย่างอ่ะเขาจัดเป็น living ที่สองแต่ต้องบอกทุกคนนิดนึงก่อนว่าจริงๆบ้านมาตรฐานตรงเนี้ยเป็นห้องอเนกประสงค์
ครับ อ๋อคือกั้นห้องมาให้เลย
อ่า จะมีการกั้นห้องตรงแนวนี้มาให้ ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นห้องที่ได้ความเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัว
อืม ทำเป็นห้องนอนได้ไหม
ผมว่าทำได้ แต่ว่ามันจะต้องเดินไปใช้งานห้องน้ำไกลนิดนึง
เออ อ๋อ
<laughs> แต่ทีนี้จะบอกว่าพอเขาทุบแบบนี้ออกอ่ะ เพราะว่าโครงสร้างบ้านเนี่ยเป็นการก่ออิฐฉาบปูนเนาะมันสามารถทำได้นะครับ
อืม ครับ อืม
แต่เรามาดูไอเดียการจัด พอมันเป็น living ที่สอง เผื่อ
อืม
บางทีคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมามีแขกมา
ใช่
ลูกอ่ะมีเพื่อนมาเหมือนกัน
เออก็มานั่งตรงนี้หรือว่าลูกแบบไม่มีเพื่อนก็ได้อยู่อยู่บ้านแล้วไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่ไง
<laughs> ก็แยกความเป็นส่วนตัวกันนะฮะ
เออผมว่าโซนด้านหลังอะดีตรงที่ว่าเป็นโซนที่มันเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆด้วยอย่างเช่นส่วนกินข้าวส่วนครัวน่าจะได้ไม่ต้องรบกวนส่วนหน้าบ้าน
อืม อืม แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็ได้ช่องแสงเยอะเหมือนกัน
เออ
คือมีหน้าต่างฝั่งด้านหลังบ้านกับมีหน้าต่างด้านข้างตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ
อ่ะ มาดูด้านหลังตรงนี้ต่อนะครับ ก็คือโซน
อ่า
dining area หรือว่าโซนกินข้าว
ครับ
ในบ้านตัวอย่างอ่ะเขาวางเป็นโต๊ะไซส์ประมาณสักแปดที่นั่ง เสริมหัวโต๊ะท้ายโต๊ะเป็นสิบที่นั่ง
โอ้โหได้
ก็เรียกว่าครอบครัวใหญ่อะเพียงพออยู่แล้ว
ครับ
อาจจะชวนเพื่อนหรือญาติมากินข้าวได้นะฮะ แล้วก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหลังเหมือนกัน
อืม
นอกจากพื้นที่กินข้าวตรงนี้แล้ว เวลาถ้าเรา ใช้งานต่อเนื่องไปตรงฝั่งเนี่ยเก้ง มันจะมี space ที่อยู่ด้านหน้าห้องครัวไทย
ครับ
เขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าพอจะทำเป็นแบบครัวเปิดเล็กๆน้อยๆใส่ island ได้
อืม
มุมชงกาแฟเก็บของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้
อืม
นะเราก็สามารถไปดีไซน์ได้นะ ว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นครัวเปิดหรือเปล่าหรือเป็นมุมเครื่องดื่มหรือเปล่าก็ได้นะฮะ
ครับ อืม
ส่วนด้านหลังเราก็จะเป็นครัวไทยสำหรับทำอาหารจริงๆจังๆอ่ะเป็นห้องแล้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นห้องแล้ว ด้านในห้องครัวเนี่ยนะครับเขาจะมีการลด step ของพื้นลงมานิดนึงนะครับอันนี้จะได้ข้อดีเวลาที่เราแบบทำความสะอาดครัวต่างๆ
ครับ
สิ่งสกปรกจะได้ไม่กระจัดกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆนะครับ
อืม
ก็อยู่ในขอบเขตของครัวตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้ครัวที่ค่อนข้างใหญ่นะพี่ปั้นคือ
ครับผม กว้างเลย
ได้ built-in เคาน์เตอร์แบบนี้ด้วยนะ
อ่า
ก็คือจะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของผมแบบนี้เลย แล้วก็บานตู้ด้านล่างด้านบนที่เอาไว้เก็บของเนี่ยโครงการก็จะบิวไว้ให้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
อย่างฝั่งขวาเนี่ยก็คือเป็นเคาน์เตอร์กึ่งๆว่าเอาไว้เตรียมอาหารแหละ หรือวางพวกเตาไมโครเวฟอะไรได้
อ่า
มุมนี้ก็เว้นพื้นที่ให้วางเป็น
ตู้เย็นไซส์ใหญ่
ตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆเออ
อ่า
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เตรียมอาหงอาหารได้อีกส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตรงกลางเนี่ยใกล้ๆกับช่องแสงตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานเขาให้มาเป็นแบบสองซิงค์แบบนี้ด้วย
อืม ครับ
ล้างฝั่งหนึ่งพักจานฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้ช่วยกันล้างได้สองคนนะ
อืม
แล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้ก็เป็นจุดพื้นที่วางเตาแก๊สนะครับเขาจะมีการให้เครื่องดูดควันตรงนี้ของเทก้ามาให้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็จากประตูครัวฝั่งด้านนี้นะครับ เปิดออกไปเนี่ยจะไปเป็นโซนของแม่บ้านซะแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ยังอยู่ภายใต้ชายคานะ แล้วก็จะมีการแบ่งห้องต่างๆไว้ให้
อืม
มีห้องนอนแม่บ้านนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยสามารถวางเตียงห้องแม่บ้านได้สองเตียงเลย เพราะว่าค่อนข้างใหญ่
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำของแม่บ้านตรงนั้น รวมถึงมีห้องเอาไว้สำหรับวางพวกเครื่องซักผ้าส่วนซักรีดต่างๆได้ด้วยครับ
แล้วก็ออกจากห้องครัวมานะฮะ มาดูมุมนี้กันบ้างโอ้โหบ้านใหญ่จริงๆ
อืม ครับ
<laughs> ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าจากโรงรถที่เก้งบอกไปว่าพอเราเข้ามาแล้ว
ครับ
ตรงนี้จะเป็นมุม foyer เล็กๆที่เราวางเป็นจุดที่นั่งถอดใส่รองเท้าได้นะ
อืม
หรือว่าเป็นวางชั้นวางของก็ได้นะครับด้านหลังเก้งตรงนี้จะมีห้องน้ำ
ครับ
powder room อยู่ สมาชิกในบ้านมาใช้งานตำแหน่งตรงนี้นะฮะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็สุดท้ายฟังก์ชันอยู่มุมนี้ฮะ มุมด้านหน้าบ้านก็คือห้องนอนชั้นล่าง
อืม อ๋อ
ซึ่งเราจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้
อันนี้เป็นประตูบานเลื่อนด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นบานเลื่อนด้วยก็ให้แบบนี้เลย
อืม
แล้วตั้งแต่ทางเข้าห้องนอนตรงเนี้ยไปจนถึงห้องน้ำไม่มี
ครับ
step เลยนะฮะ
อืม แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปูพื้นด้วย
อืมใช่เป็นพื้นลวดลายไม้แบบนี้นะครับห้องนี้วางเตียง
ครับ
queen size ไว้ให้ดูเป็นไอเดีย แต่ดูจากระยะความกว้างแล้ว king size ก็น่าจะได้แหละเนาะ
อืม ใช่ เผื่ออยู่สองคนจะได้นอนสบายๆนะครับ
ใช่ คุณปู่คุณย่าอยู่พร้อมกันได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีการวางมุมเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจริงๆเป็นโต๊ะอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ
ครับผม
built-in ตู้เสื้อผ้าที่โซนปลายเตียงด้านหน้าห้องน้ำท
อืม
ี่จริงห้องนี้ถ้าเราทำเป็นห้องนอนอาจจะต้องเลือกผ้าม่านเป็นแบบ blackout นิดนึง เพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ใกล้กับโรงรถเนาะจะให้บังแสงจากรถได้นะฮะแล้วก็ด้านหลังของเราเป็นห้องน้ำเป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกัน
อา ครับ อืม ห้องน้ำ ใช่ครับ อืม ไม่มี step เหมือนกันนะที่พี่ปั้นบอกอืม
เออ ไม่มี step เลยพวก floor drain น่ะรางระบายน้ำฝังพื้นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีอุปกรณ์อ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์พื้นที่อาบน้ำนะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็มีพวกมือจับค้ำยันแบบนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยครับ
มาดูบันไดของบ้านหลังนี้กันบ้างนะครับ บ้านทุกหลังในโครงการนี้เขาจะเป็นบันไดโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็คือเวลาเดินขึ้นลงนะ จะรู้สึกเลยว่าแน่นเท้าแข็งแรง แล้วก็เสียงไม่ดังด้วยเมื่อเปรียบเทียบกับบันไดที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ และเขาก็จะมีการปิดผิวนะครับด้วยไม้สักแบบนี้ เป็นไม้สักที่ทำสีเข้มๆ ก็ดูโทนสีเข้ากับตัวบ้านเลยนะครับ รวมถึงทำราวกันตกแบบนี้มาให้ตลอดทั้งแนวด้วย แล้วก็ด้านหลังผมนี่มีช่องแสงด้วยนะครับ อันนี้สามารถที่จะเปิดเป็นบานกระทุ้งนะระบายอากาศโซนนี้ได้ แล้วก็ช่วยส่องแสงสว่างเข้ามายังโซนบันได จะเห็นว่าระยะของบันไดนะครับ ทั้งชานพัก ทั้งตรงพื้นที่เดินขึ้นเดินลงเนี่ยเขาให้มากว้างมากนะ แบบเดินสวนกันสองคนได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นมาที่ชั้นสองกัน ชั้นสองเนี่ยนะครับวัสดุปูพื้นน่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปจากชั้นล่าง จากชั้นล่างที่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ผืนประมาณ แปดสิบคูณแปดสิบ เซน ที่ชั้นสองเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นปาเก้ไม้สักก็จะทำให้ดูโฮมี่ขึ้น แล้วก็สัมผัสที่เท้าเราก็จะรู้สึกว่าเออเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูนุ่มเท้าขึ้นนะครับ พี่ปั้นรออยู่ตรงนี้แล้วฮะ อันนี้คือ space อะไรเนี่ยครับพี่ปั้นทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ครับผม ในเนี้ย จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันคือถ้าเราดูในแปลนนะมันเขียนว่า prayer room หรือว่าห้องพระ
ครับ เป็นห้องใช่ไหม
เป็นห้อง เพราะว่าผนังที่อยู่ตรงเนี้ยที่เชื่อมกับ
อ๋อ
double volume อ่ะจริง ๆเป็นผนังทึบ
ครับ
แล้วก็มีหน้าต่างช่องแสงอยู่
ครับ
สอง บาน
อืม
อันนี้เขาทลายผนังตรงนี้ออกให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันว่า
อ๋อแล้วทำเป็นราวกันตกแทน
อ่าเป็นราวกันตกแทนถ้าว่าถ้าใครอยากจะเชื่อมโยง space กับตรง living area ด้านล่างอ่ะเราทำแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวๆอ่าจริง
ครับ อืม อืม
ๆ เราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะในแปลนเขียนว่าเป็น
อืม
prayer room ก็คือเป็นโซนชั้นวางหิ้งพระ
ครับอ่าพระ
แต่ว่า space จะค่อนข้างใหญ่ หรืออีกไอเดียหนึ่งก็คือเราทำเป็นมุมที่วางเก้าอี้อ่านหนังสือแบบเนี้ยและฝั่งเนี้ยเป็นชั้นวางหนังสือทั้งหมดเลย
อืม อืม จริง ผมว่าวางหนังสือสวยๆไปได้เลยครับ
เออ character ก็แบบสามารถจะเลือกหยิบอ่านหนังสือได้เลย หรืออีกอันหนึ่งคือถ้าคุณแม่มีของสะสมหรือเสื้อผ้าเยอะตรงนี้ก็แบ่ง
ใช่ อ๋อกระเป๋าแบรนด์เนมได้ไหม
แบรนด์เนมก็ได้ก็มา
เออ
built-in ตรงนี้เป็นจุดที่เก็บพวกคอลเลกชันหรือเสื้อผ้าอีกมุมหนึ่งก็ได้ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็พาทุกคนไปดูต่อเนื่อง
อืม
ที่ตอนแรกผมบอกว่าหน้าบ้านหลังคาที่เนี่ยจะสูงมากใช่ไหม
อืม ครับ
จริง ๆ มันไม่ได้สูงเปล่าๆนะ มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตด้านในด้วยมันจะเกิดพื้นที่อีกอย่างขึ้นมาคือ
อืม ครับ
ชั้นสองครึ่งหรือชั้นลอยด้านบน ซึ่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันคือ
อืม
loft space หรือว่าพื้นที่ใต้หลังคา
ครับ
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ให้เราสามารถใช้งานได้นะฮะ
อืม
อาจจะทำเป็นมุมแบบ home theater เล็กๆก็ได้ ติดแอร์ติดโปรเจคเตอร์แบบนี้
นี่ไง โปรเจคเตอร์ครับ
หรือว่าจะเป็นมุมแบบที่เด็กๆชอบอะห้องลับส่วนตัว
ฐานทัพไงฐานทัพเอออยู่บนห้องใต้หลังคาเฮ้ยผมว่า
ฐานทัพคือส่วนตัว ห้องใต้หลังคาก็เป็นแบบโซนที่เขามีของเล่นอะไรเต็มไปหมดตรงนี้ก็ได้
น่ารักดี
อันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านท่านไหนอะอยากจะจัดฟังก์ชันเป็นอะไรนั่นเองครับ
อืม กลับมาที่ชั้นสองนะครับ ที่ชั้นสองเนี่ยจะมีทั้งหมด
ครับผม
สี่ ห้องนอนพี่ปั้น
เสียงนอน
ก็คือจะมีห้องนอน master bedroom ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องนอนของลูกๆอีก
อืม
สาม ห้อง ห้องนอนลูกๆเนี่ยเขาจะอยู่เรียงกันเลย ก็คือห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สาม ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าทุกห้องเขามีห้องน้ำในตัวให้ใช้งานได้เป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าบ้านหลังใหญ่อยู่แล้ว
อืม
มีห้องน้ำในตัวได้สบายนะครับ เฉพาะห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองเนี่ยนะครับ layout ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ เวลาเข้าไปเราจะเจอกับส่วนวางเตียงนอนก่อนนะ แล้วก็ใกล้ๆกับส่วนวางเตียงนอนถัดเข้าไปหน่อย ก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าห้องน้ำที่เป็นส่วน built-in walk-in closet ได้นะครับ
อ่า
เรียกว่าทั้งสองห้องนี้ก็คือวางเตียงไซส์ใหญ่อะเป็นแบบ queen size ห้าฟุต
Queen size
หรือจะขยับขยายเป็น king size ผมว่าก็ยังได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็อีกห้องนึงอันนี้จะแตกต่างจากเพื่อน คือพื้นที่ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ
ครับ
ก็คือเรียกว่าเป็น
อืม
Junior Master Bedroom ก็ได้นะครับ
Junior อืม
แล้วผมมองว่าลูกๆที่อยู่ห้องนี้อาจจะเป็นลูกคนโตที่บางทีเขาอาจจะวางแผนอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงแบบโตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัว
อ่า
ก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ใช้ห้องนอนนี้ได้เลย
หรือจะเป็นลูกที่อยู่บ้านเยอะสุดบ่อยสุดก็ได้
เอออยู่บ้านเยอะสุด
เพราะว่าลูกคนโตอ่ะตอนนี้อาจจะไปเรียนมหาลัยอยู่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
อ๋อเออลูกที่อยู่ห้องนี้อาจจะมีของเยอะหน่อยนะเขาก็เลยอยากได้ห้องใหญ่ๆนะ
อ่าใช่ อืม
คือห้องนี้นอกจากจะวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ได้แล้ว ข้างๆเตียงนอนยังมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ครับทำเป็นมุมนั่งเล่น
อืม ชวนเพื่อนมาห้อง
ใครเรียนถาปัดวางโต๊ะ draft ไซส์ใหญ่ๆได้ไม่รู้สมัยนี้เขาใช้โต๊ะ
เออใช่
draft เปล่าไม่รู้นะใช้คอมกันหมดแล้วนะหรือว่าจะทำเป็นมุมทั้งทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลย
ใช้อยู่ใช้อยู่ ครับ อืม
แล้วก็ผนังฝั่งนี้ก็บิวตู้เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะรวมถึงห้องน้ำภายในห้องนอนลูกห้องเนี้ยเขาจะมีส่วนอ่างอาบน้ำมาด้วยคือนอกจาก
ครับ โอ้ อ่างอาบน้ำ
shower แล้วมีอ่างอาบน้ำเพิ่มมา คือบรรยากาศคล้ายๆห้อง master bedroom แล้วแล้วก็ยังได้ช่องแสงไซส์ใหญ่ด้วยนะครับทำให้ห้องน้ำดูสว่าง
ครับ
แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวจากความเป็นกระจกฝ้าด้วยครับ
สุดท้ายครับมาดูห้องนอน Master Bedroom กัน
อ่า
ถ้าเราเข้าห้องนอน Master Bedroom มา สิ่งแรกที่เราเจอก่อนก็คือโซน Walk-in Closet หรือว่าพื้นที่แต่งตัว
ครับ อืม
อันนี้บ้านตัวอย่างเขา built in ตู้เสื้อผ้าไว้สองฝั่งแค่นี้นะฮะ จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าอยากมีเสื้อผ้าเยอะอีกก็
อืม โอ้
บิวตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
ตำแหน่งพื้นที่แต่งตัวเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า Master Bathroom เลย ซึ่ง Master Bathroom เนี่ยก็จะมีการแบบ decorate กระเบื้องลวดลายหินธรรมชาติที่ผนังอ่ะเพิ่มเติมนะ
ครับ
รวมถึงจะมีฟังก์ชันพวกอ่างล้างหน้า Kiss and Her
อืมอืม
มีอ่างอาบน้ำด้วยอยู่ตรงกลางห้องเลย
ครับ
หน้าต่างยังคงได้เป็นแบบกระจกพ่นฝ้าด้วยความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีฟังก์ชันโถสุขภัณฑ์กับพื้นที่อาบน้ำที่ใส่ shower box กั้นไว้เป็นสัดส่วนเลยนะฮะ แล้วห้องน้ำห้องนี้แยกท่อน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะฮะ
อ๋อ
มันยังไม่จบครับ พอเราจบพื้นที่แต่งตัวกับห้องน้ำ
ครับ อืม
มาดูโซนนี้กัน โซนนี้
ส่วนนั่งเล่น
ห้องนอนที่ไม่มีเตียงนอน
ยังยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเออ
ยังไม่ถึงมันยังมีอีก จะบอกว่าเขาอะสามารถแบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีทำงาน space กว้างๆแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ ครับ อืมใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ถ้ารู้สึกว่าบ้านไหนอะคุณแม่มีเสื้อผ้าเยอะจริงๆ เป็นสายแต่งตัวเยอะหน่อย
อืม ครับ
เรายึด walk in closet ตั้งแต่ตรงนี้ <laughs> มาตรงนี้เลยก็ได้นะ
เออใช่มันกินพื้นที่ตรงนี้ได้
อันนี้เดี๋ยวหลังๆเราชอบเจอคนแบบมีเสื้อผ้าเยอะเนาะ
อาใช่
เราก็เลยแบบเสริมไอเดียนี้ไว้ให้ว่าเฮ้ยโซนนี้คุณแต่งตัวไปเลย
เต็มที่ไปเลยอืม
อ่า แล้วก็เราจะนอนตรงไหนครับเก้ง
ฝั่งหนึ่งตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันคือพื้นที่เตียงนอนเนี่ยเขาก็จะถูกแยกออกมาอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือห้องนี้พื้นที่เยอะมากดังนั้นเนี่ยยืดหยุ่นต่อการจัดฟังก์ชันแล้วแต่เราว่าอยากจะจัดเตียงนอนไว้มุมไหนไอเดียบ้านตัวอย่างเขาจัดมาอยู่มุมด้านในสุดเพื่อที่จะได้มีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถวางเตียง
ตรงโน้น ครับ อ่า ครับ
king size แบบนี้ได้สบายๆมีพื้นที่ข้างเตียงเยอะเลยทั้งสองฝั่ง
อืม ใช่
เดินขึ้นเตียงได้ค่อนข้างกว้างนะครับ
อืม
แล้วก็มีระยะปลายเตียงตรงนี้นะ
นี่
พอจะวางโซฟาสักตัวหนึ่งเอาไว้นั่งเล่นตรงปลายเตียงได้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นห้องนอนที่จะมีระเบียงภายนอกด้วย
อ่า
อันนี้เป็นระเบียงทางฝั่งหน้าบ้านนะครับ
ครับผม
สามารถเปิดไปเชื่อมโยงกับระเบียงได้ทั้งตรงพี่ปั้นแล้วก็ตรงผมตรงนี้นะครับ
อืม
ระเบียงก็จะเป็นระเบียงแนวยาวนะ อาจจะไม่ได้กว้างมาก ผมว่าเหมาะกับการหาพวกกระถางต้นไม้อะ
อืม
ไปวางตกแต่งเพิ่มความร่มรื่นให้กับห้องนอนของเรา แล้วก็ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวในการใช้ชีวิตในห้องนอนอ่ะ
อืม
การติดม่านโปร่งแบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีครับ
ทางเข้าออกของโครงการนี้นะฮะจะดีไซน์ออกมาเป็นทรงซุ้มโค้งที่เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ สามารถบังแดดบังฝนได้นะครับ ลักษณะประตูที่โครงการเลือกใช้เนี่ยมีอยู่ สอง ระบบด้วยกัน มีทั้งรั้วไม้กั้นกระดก แล้วก็แบบเหล็กรางเลื่อนครับ โดยจะมีการแยกเลนรถออกเป็น สอง ฝั่งนะฮะ ฝั่งหนึ่งคือของลูกบ้าน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นของ visitor ครับ เวลาที่ลูกบ้านเข้าออกเนี่ยที่นี่ใช้เป็นระบบคัดสรรที่สามารถอ่านป้ายทะเบียนรถได้เลยครับ ส่วนความปลอดภัยในโครงการนะครับจะมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัวด้วยกัน และออกแบบรั้วรอบโครงการเนี่ยเป็นรั้วคอนกรีตทึบสูงประมาณ สอง เมตรครึ่งครับ ถ้าจากซุ้มประตูทางเข้าโครงการมาฮะ เราจะเจอกับถนนเมนส่วนแรกที่มันกว้างมากเลยเก้ง
ครับผม
เขาตั้งใจให้ถนนเมนเนี่ยกว้างลึกไปจนถึงท้ายที่ดินโครงการเลย แล้วพอมันกว้างแบบนี้เราสามารถยัดเกาะกลางเข้าไปได้
อืม ใส่เกาะกลางที่ปลูกต้นไม้รูร่มรื่นแบบนี้ได้
อ่า แล้วก็ได้เรื่องความปลอดภัยด้วยนะ คือเขาแยกเลนรถขาเข้าแล้วก็ขาออกกันชัดเจนเลยนะฮะ
อืม
ไม่ใช่มีเพียงแต่ต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางเกาะกลางนะ จริงๆแล้วก็จะมีสองฝั่งซ้ายขวาด้วย เวลาที่ลูกบ้านเขาขับกลับเข้ามาในโครงการนะฮะหรือจะออกจากบ้านน่ะ
อืม
ก็จะได้เห็นบรรยากาศต้นไม้ความร่มรื่นสองฝั่งข้างทางก่อนนั่นเอง และจากตำแหน่งของถนนเมนนะฮะ ก็จะมีการแบ่งบ้านออกเป็นถนนรองสองฝั่งซ้ายขวานั่นเองนะครับ
ครับ
โครงการเนี่ยเขาจะวางหน้าบ้านส่วนใหญ่ไปทางทิศเหนือทิศใต้ด้วย
อืม
เป็นสองทิศยอดนิยมอยู่แล้วนะฮะ อย่างทิศเหนือเนี่ยช่วงบ่ายหน้าบ้านก็จะร่มหน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งทิศใต้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้หน้าบ้านเยอะหน่อย
อืม
แล้วก็จะเป็นทิศที่รับลมประจำปีได้ดีด้วยนะครับ พูดถึงตำแหน่งส่วนกลางกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้จะมีสวนหย่อมที่อยู่ด้านในโครงการอีก สอง จุดด้วยกันนะฮะ
ครับ
ก็เนื้อที่รวมๆประมาณสักสี่ไร่นิดๆได้ แต่วันที่พวกเราเข้ามาเขากำลังทำอยู่นะ
อืม ใช่
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูส่วนกลางที่เสร็จแล้วก็คือโซนอาคารคลับเฮาส์ที่อยู่ติดซุ้มทางเข้าด้านหน้าเลย
คลับเฮาส์ครับ ครับผม
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไปครับ คลับเฮาส์ของที่นี่นะพี่ปั้น แม้ว่าจะเป็นอาคารสูงชั้นเดียว
ครับ
แต่เวลาเรามองจากภายนอกอะดูใหญ่นะ เพราะว่าเขาทำฝ้าเพดานออกมาสูงเลยทำให้บรรยากาศหรือว่าเวลามาใช้งานจะรู้สึกว่าโอ่โถงนะครับ
ใช่ อืม ครับ
รวมไปถึงพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะยกระดับขึ้นมาประมาณหนึ่งด้วย
อ่ะ
เวลาเรามาใช้งานด้านบนตรงนี้ระดับสายตาเราอ่ะจะอยู่คนละระดับกับพื้นถนนหรือว่าบ้านที่อยู่รอบๆนะครับทำให้รู้สึกว่าเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อืม
และเขาก็ยังออกแบบให้มีทางลาดนะครับสำหรับเด็กๆที่ใช้รถเข็นหรือว่าผู้ใหญ่ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยจะได้ขึ้นมาใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้สะดวกนะครับ
ครับ
อ่าอย่างตรงกลางตรงนี้เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือสระว่ายน้ำ
อ่า
เขาออกแบบตัวอาคารให้โอบล้อมสระว่ายน้ำตรงนี้เอาไว้นะครับเป็นสระระบบเกลือครับความยาวที่ว่ายน้ำได้มากสุดเนี่ยประมาณสัก
อืม
ยี่สิบหก เมตรนะครับแล้วก็
โอ้
มีการแบ่งสระเด็กเอาไว้ให้ด้วย
ก็คือเป็นระยะแบบ half Olympic size แล้วนะ
อ่าคือไว้ออกกำลังกายได้นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันที่อยู่รอบๆนะครับเขาจะกระจายกันไปนะครับก็จะมีทั้งส่วนแรกตรงนู้นจะเป็นห้องล็อบบี้เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหรือว่ารับรองแขกได้เวลาเรามีคนอยากจะมาคุยงานเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ใช่ ครับ ครับ อืม
เรานัดเขามาเจอตรงนี้ก็ได้นะจอดรถปุ๊บแล้วก็เดินมาใช้งานคลับเฮาส์ไม่ต้องไปวุ่นวายกับส่วนพักอาศัยเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างฝั่งด้านในตรงนี้จะมีห้องฟิตเนสออกกำลังกายด้านในจะมีเครื่องเล่นประมาณสัก
เออใช่ ครับผม ครับ
เจ็ดถึงแปด เครื่องนะครับแล้วก็ติดติดกันมีห้องน้ำ
อา อืม
มีห้องน้ำแยกชายหญิงแล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ด้วยสำหรับห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเนี่ยโครงการเขาจะมีห้องซาวน่าแยกมาให้อีกทีด้วยนะฮะมาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับก็จะมีห้อง
อืม อา อืม
co-working space นะครับห้องนี้เขาจะมีพวกมุมโต๊ะนั่งทำงานหรือว่ามุมนั่งทำงานแบบเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยมีจัดเอาไว้ให้ภายในห้องแล้วก็บรรยากาศดูโปร่งโล่งนะเพราะว่ากระจกบานใหญ่ๆมองออกมาเห็นสระว่ายน้ำตรงนี้ได้นะครับและสุดท้ายครับกับห้อง
ครับผม อา ใช่ ครับ
kids room บ้านไหนมีลูกๆมีเด็กๆนะพาเขามาเล่นของเล่นร่วมกันในห้องนี้ได้เลย
อืม อา ถ้าเป็นพี่นะ ห้องเนี้ยก็พาลูกมาเล่นใช่ไหม แล้วก็เฝ้าลูกจากห้องนี้
อ่า ครับ
พาภรรยามาว่ายน้ำ
อ๋อจะได้มองมาเห็นกันได้ด้วย
มองออกมาเห็นกันได้ด้วยครับ
หลังจากเดินดูโครงการกันมาเรียบร้อยแล้วนะพี่ปั้นเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าถึงความเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับผมขอเริ่มจากทำเลของโครงการก่อนละกันนะครับคือโครงการนี้เป็นทำเลที่เรียกว่าอยู่ใกล้ทั้งห้าง
ครับผม อา ครับ
Mega บางนาใกล้โรงเรียนนานาชาติแล้วก็ใกล้ทางด่วนถึงสองสายเลยนะครับคือจริงๆอ่ะผมเคยมาโครงการ
ครับ อา
THE CITY บางนามาก่อน
โครงการแรก
เออโครงการแรกแล้วสังเกตว่าโครงการนี้มีเลขสองต่อท้ายก็คือเป็นโครงการที่หลังจากโครงการแรกเขาสร้างมาสักระยะหนึ่งแล้วปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าใกล้จะปิดโครงการและเหลือขายอยู่ไม่กี่ยูนิตก็เลยเกิดเป็นโครงการที่สองนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ได้รับผลตอบรับนะที่ดีจากคนในโซนนี้แล้วกันนะฮะก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้เป็นโครงการที่สองแล้วนะครับแล้วก็ทำเลของโครงการเนี่ยอย่างแรกที่บอกว่าอยู่ใกล้กับห้าง
อืม ใช่ๆ อืม
Mega บางนาเนี่ยไม่ได้ใกล้อย่างเดียวผมมองว่าเดินทางไปง่ายด้วยคือจากโครงการนะเราออกไปที่ถนนใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับระยะประมาณสัก
อาครับ
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรเออเราจะไปเจอกับประตูทางเข้าประตูสามของ
โลครึ่งไหม? เออ
Mega บางนาแล้วเข้าเลี้ยวเข้าห้างได้ง่ายเลยไม่ต้องไปออกถนนบางนาตราดไม่ต้องไปแบบรถติดตรงถนนหลักเลยนะครับ
อาใช่ อา
แล้วก็ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติซึ่งโซนนี้ต้องบอกว่ามีโรงเรียนนานาชาติที่เป็นตัวเลือกกันหลายแห่งอยู่แล้วอย่างที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดเนี่ยจะมีอยู่สองแห่งนะครับก็คือโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนกับดิเพรปนะครับอันนี้ก็ระยะประมาณสักโลครึ่งเหมือนกันใครมีลูกนี่ไปรับส่งลูกได้แบบว่าไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะฮะ
The Prep ใช่ ตื่นสายได้ <chuckles> อา
ตื่นสายได้ไม่ดีตื่นเช้าๆก็ดีแล้วแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือใกล้กับทางด่วนสองเส้นเลยคือทั้ง
ครับผมครับ อืม ครับ
ทางด่วนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกก็ขึ้นไปทางเหนือลงใต้ได้นะครับหรือว่าจะใช้ทางด่วนเพื่อเข้าเมืองก็คือทางด่วนบุรพาวิถีตรงเส้นบางนาตราดด้วยความที่โครงการเขาอยู่แค่ตรงกมเจ็ดเองอ่ะก็เป็นช่วงต้นๆอ่ะดังนั้นถือว่าเดินทางเข้าเมืองได้ไม่ไม่ไกลจนเกินไปนะครับ
อา ครับผม
แล้วก็ขอเสริมอีกเรื่องนึงคือทางที่จะเข้ามายังโครงการอ่ะก็มีทางเลือกค่อนข้างเยอะด้วยนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่
อย่างเรามาทางเมืองนะเข้าเมืองมาอย่างเงี้ยผมอะทะลุมาจากตรงห้าง
อืม
Mega บางนามาออกตรงประตูสามของเขานะครับหรือว่าใครอยากจะเข้ามาจากทางซอยราชวินิตบางแก้วก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่มาจากทางนอกเมืองหน่อยนะครับวิ่งมาทางเส้นบางนาตราดเนี่ย
อืม
เราเลี้ยวเข้ามาตรงถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มาทางโครงการได้เหมือนกันครับ
ถัดมานะครับผมขอพูดถึงตัวประเด็นบ้านในโครงการนี้กันบ้างบ้านในโครงการนี้ถือว่าเป็นบ้านดีไซน์ใหม่ของทาง
อืม
The City นะครับ แล้วก็เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูน แล้วก็รองรับครอบครัวขยายไปจนถึงครอบครัวใหญ่เลย พูดทีละประเด็นละกัน พูดถึงดีไซน์ก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าใครเนี่ยเพิ่งเคยหาบ้านเนาะ ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้แบรนด์ The City เนี่ยเขาจะเป็นบ้าน character สไตล์ Modern Contemporary กับ Modern จัดๆเลย เป็นหลังคาแบบกล่องๆนะฮะ
เป็นแบบกล่อง อ่า
แต่ว่าในซีรีส์รุ่นใหม่อ่ะเขาจะมีอยู่ สอง ดีไซน์ด้วยกันก็คือ Modern Classic กับ English Modern Classic ที่เราพามาดูในวันนี้นั่นเอง
อืม
ซึ่งหน้าตาบ้านค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆ ผมว่าเตะตาที่หลังคาก่อนเลยหลังคาทรงสูงมีทรีตแบบความจั่วขนาดใหญ่
ครับ อืม
แล้วก็มีส่งผลมีห้องใต้หลังคาด้วยตรงนั้นก็ดูโดดเด่นดี
อืม
ทีนี้คำว่าครอบครัวขยายเนี่ย
ครับ
ผมว่าครอบครัวขยายหรือครอบครัวใหญ่อะก็คือตัวบ้านอะอาจจะต้องมีพื้นที่เยอะหน่อย หรือฟังก์ชันเยอะหน่อย คือบ้านของโครงการนี้มีสี่ไซส์ ตั้งแต่สามร้อยเก้าสิบ
อืม
ตารางเมตร ไหลไปจนถึง ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
ครับ
ถือว่าใหญ่ใหญ่มาก
เหมือนเป็นการอัพพื้นที่บ้านขึ้นมาจากตัว The City ตัวแรกด้วยนะครับให้หลังใหญ่ขึ้น
ๆอืม ใช่แล้วพอมันเป็นครอบครัวใหญ่
ในโครงการนี้
มันก็ต้องมีฟังก์ชันแบบว่ามีห้องนอนชั้นล่าง
อืม
ห้องนอนชั้นล่างอยู่สองคนได้
ครับ
ทุกแบบบ้านมีห้องเมดหมดเลย
อืม
แล้วก็ในตัวบ้านน่ะ ถ้าเรามากาง layout ดูทุกๆแบบอ่ะ เขาจะมีพื้นที่ที่เราสามารถจัดแบบเป็น living area ได้หลายๆจุด
อืม
ชั้นล่างสองจุด ชั้นบนจุดหนึ่ง
ครับ อืม
อันนี้จะดีมากสำหรับครอบครัวใหญ่ คือบางทีคุณพ่อคุณแม่มีแขกมา
ครับ
ลูกๆ หรือคุณปู่คุณย่า เขาก็จะมี living สอง กับ living สามอ่ะ ให้ไปใช้ชีวิตได้
อืม
ก็แยกโซนกันไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็จอดรถได้ประมาณ สามถึงสี่ คัน อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบการก่อสร้างบ้าน
อืม
จะมีบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย บ้านระดับราคา ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านบาท เรามาพูดถึงก่อสร้างเป็นก่ออิฐฉาบปูนทำไม
อืม
ได้อยู่แล้วเป็นมาตรฐานหรือเปล่า
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าในช่วง สอง ปีนี้ที่เราไปดูบ้านยี่สิบถึงสี่สิบ
อืม
ล้าน
ครับ
มี พี แคส ก็มี
อาใช่
ก็เลยต้องบอกว่าก่ออิฐฉาบปูนน่ะก็ยังเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะปรับฟังก์ชันบ้านทุบผนังปรับ layout ใหม่เนี่ยโครงสร้างเนี่ยที่นี่ยังรองรับอยู่นั่นเองครับ
อืม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube นะครับรวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
ครับหรือว่าถ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ